สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หกนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋านะกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราจะได้ทำกันต่อไปนะคะขอหนึ่งนะคะไลค์แล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยกดติดตามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนะคะเพื่อไม่ให้พลาดนะคะในคลิปต่างๆที่คุณป้าหมอลงไปให้กับพี่น้องนะคะอย่าลืมนะคะการทำนายดวงนะคะทำนายดวงโดยรวมของพี่น้องทั้งแปดวันเกิดมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยมานีสีสาคร <laughs> นะคะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเป็นแบบไหนสำหรับ พี่น้องวันอาทิตย์นี่ว่าอย่างไรพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเป็นไงทะเลาะกับใครเนี่ยนะคะทะเลาะกับใครหรือเปล่าคะเนี่ยทะเลาะกับ เพื่อนบ้านข้างเคียงไหม คนในครอบครัวหรือเปล่าถ้ายังระมัดระวังพรุ่งนี้นะนะอย่าให้เกิด Tower ขึ้นนะคะพี่น้องขานะเออให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวซะนะคะเอาอย่างนั้นแล้วก็ยังไงแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนมีปัญหาอะไรคนในครอบครัวก็ยังคงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์อยู่ดีแหละค่ะนะคะฉะนั้นและนะคะเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะพี่น้องคะสิ่งที่ระวังเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพของเราเองนะคะเรื่องสุขภาพของเราเองก็คือระวังนะกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนนะคะอาหารเป็นพิษในประมาณนี้ภูมิแพ้ก็ได้ด้วยนะคะอ่าส่วน แปดถ้วยนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรากังวลที่จะเดินทางเดินทางไปหาคนรักไปเยี่ยมคนป่วยนะคะหรือไปร่วมงานอะไรก็อะไรสักอย่างและเราก็ไม่อยากที่จะไปหรือเป็นห่วงคนข้างหลังอันนี้อันนี้มันอยู่ที่เรานะคะความหมายก็คือว่าถ้าเราเดินทางไปทำกิจทำการเราก็ควรที่จะไปนะคะเนื่องจากว่าไปแล้วอนาคตดีอย่าได้เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกนะคะแล้วก็ศูนย์สามแปด หนึ่งหกศูนย์สามแปดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์นั้นค่อนข้างที่จะออกมาดีนะคะในลักษณะของเรื่องของการงานกิจการนะอาจจะเดินทางนะคะไปติดต่อเจรจาประสานงานสินค้าลูกค้าประสบความสำเร็จโชคดีในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็โชคดีในเรื่องของการเงินมีเงินทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะมีเครดิตว่าอย่างนั้นนะคะใครที่ นะคะรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้คำตอบนะคะพี่น้องวันจันทร์อุดมสมบูรณ์ขึ้นทั้งเรื่องของงานนะคะเรื่องของการเงินเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่สิ่งที่ต้องเตือนในวันพรุ่งนี้คือเรื่องของสุขภาพค่ะใครที่มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสกำเริบสูงนะคะพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนส่งข่าวนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสาม ห้าและก็หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สองค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนคะ พี่น้องวันอังคารนั้นบอกว่า อ่า พี่น้องวันอังคารนั้นบอกว่าไงบอกว่ามีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่กำลังคิดจะทำแต่ยังไม่ได้ทำก็แนะนำให้ทำทีละอย่างคิดทีละเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็อาจจะเดินทางไกลนะคะเดินทางไปพักผ่อนด้วยในตัวหาลูกค้าด้วยและการเงินดีเยี่ยมในวันพรุ่งนี้นะคะโชคดีมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภพลิกปาฏิหาริย์เกิดมีเงินก้อนโตๆเข้ามือโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะพลิกพลิกสถานการณ์ไปในทางที่ดีทุกเรื่องเลยนะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดนะคะศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเช่นโยกย้ายในหน้าที่การงานนะคะโยกย้ายในที่อยู่อาศัยนะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานหน่อยหนึ่งนะงานไม่เป็นระบบงานเยอะยุ่งมากนะคะแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพใครที่นะคะปวดเขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยระวังตรงส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะและมีความรู้สึกว่าต้องใช้เงินอะเสียเงินอะระวังนะคะพี่น้องขานะมันมีความรู้สึกว่าเราต้องใช้เงินและเรากังวลอะนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่อยๆนะคะพี่น้องขาเนี่ยเราเครียดมากเลยเรื่องของการเงินนะคะเหมือนกับว่าเสียเงินก้อนโตว่าอย่างนั้นแต่เมื่อห้าเหรียญขึ้นนั้นเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้แย่นะเขาบอกว่าเสียเงินเดี๋ยวมันก็มีเงินเข้ามาอีกนะเพราะว่ามีไพ่เทมเรนขึ้นนะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันที่กังวลเรื่องของการเงินก็อย่าได้กังวลนะคะค่อยแก้ค่อยแก้ไปค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนนั้นบอกว่าโอ้ยทุกอย่างค่อยๆเดินค่อยๆประคับประคองนะคะทุกอย่างดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดีใครน้อยๆกับคนรักอยู่รักสามัคคีขึ้นนะคะหรือเจอรักอย่างเร่งอย่างกระทันหันหรือเจอคนรักเก่าก็ได้นะคะพี่น้องคะมีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยพี่น้องวันพุธกลางคืนแล้วก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเก็บหอมรอมริบได้เลยนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือจะมีบริวารทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนหน่อยละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะนะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจาก เลขพาหนะของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หกแปดห้าสี่หกแปดห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ อ่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยบอกว่ายังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะยังคงที่จะควบคุมทัพอยู่นะคะและมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เลือกนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะส่วนเรื่องเงินดีค่ะเล็งวิธีการหาเงินคิดวางแผนหาเงินมีเงินกองอยู่จริงๆลงมือหาได้เลยค่ะ นะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็สามารถแก้ไขได้นะคะทุกเรื่องเลยชนะทุกเรื่องนะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สองเจ็ดหนึ่ง สี่สองเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่า พี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่าโอ้ยเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะดีเด่นในเรื่องของโปรเจกต์งานการงานสอบงานติดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะและก็อาจจะร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะได้ข่าวดีมีเงินเข้าทำยอดขายถึงฉลองกันเป็นทีมนะคะหรือไม่ก็ฉลองมงคลสมรสได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันศุกร์เยี่ยมค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งเก้าสาม หกหนึ่งเก้าสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่ายังไงโอ้ยนะขึ้นไพ่หมอดูสองใบเลยเซนส์พิเศษแดงรางสังหรณ์แม่นแม่นแม่นชัดเวอร์ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะฉะนั้นให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักเป็นนักวางแผนวางแผนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือห้ามคิดเยอะ คิดถึงความหลังคิดย้อนหลังนะคะคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ยนะคะภายในลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดรักหวนได้ในกรณีที่นะคะในกรณีที่หน่อยๆกับคนรักอยู่นะคะห้ามใจร้อนใจด่วนใจเร็วตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูลและเหตุผลเหมือนกับไพ่ นะคะ The Magician นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองหนึ่งห้าสี่ สองหนึ่งห้าสี่ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ